สดีสยดีพี่น้องสดีทุกคนสดีนส,สมนีสิผ้าไปน้องไปลพงไปน้องเอาพื้นอยู่บึงคนแหแม่แลปโยนเอาพื้อยู่บึงเหรอเนาะยอดไปเอาพื้อย,ยอู่บึงอยู่บึงหรอะ กับบึงมึงึงพี่น้องภาษสาบานเาอะเออบึงนั่พี่น้องคือเราต้องการมาเสียรายเท่ไหร่คือกะพระเทไทยไวลากจะเอ่าก็จะเอือดเสือนะพี่น้องเสืมาให้เอือตเสเสือตาเสระเทไทยเอือดเสือไอ้ไผ่ารแต่าเอือดคื้นเนาะแล้วก็มาทำเอาแป้พื้นไปตำสา็พี่น้องเตือพระเทไทยรู้ไหมิเอื้อดพื้นกันด้วย่้หูก็เม็ดตัวรพี่น้อง ไปซ้าพวนพี่น้องเลยไปป่อยเอื่อยแล้วกัยไวท้ายไปทุเก่า่กใเด้อพี่น้องมูมีแเนว่ยเคยไสหมัวุน่แล้วค่ะเอากปตะลุกบุกเอาซื้อวนก็เบื่อแหก็กด้เนาะไปพวกทุกงานพี่น้องไมสนใจอะไังนั้นห้างพี่น้องท้างมันย่างมันยางคือห้างมันย่างสูง เขาเที่ยวก็น่างามพีน่น้องห่วยน้ำห่วยนะถ้านน้ำม,มากมันหล่นเบิด์ตนะเนี่ย เป็นไเนาดสไนเป็นเป็นน้ำเ่าออกจากเพื่อนเพราะจากโบเต อันนี้มีต้นหนาเจ้าหนี้มั่นชุดคนห้างเลยว่ามา3คนคนหนึ่งไปข้างนี้จริงต้องจอดที่ห้าพันเซลเอาคุณโอ้โหแลอู้วันนี้งามแม่มีต้นใหม่นี่งานอันนี้คืองามใช่เนาะนี่นะ ดึงเอาเอาหยอดแต่เอาหยอดมันงามเลยเดี๋ยวทำเมื่อทเข้ามาแต่ละเข้ามาแล้วก็ดึงนี่มันใส่ได้เบิ้ลนะคือเหมือนใส่ได้เบิ้ลทำทำสิเกลี่ยพี่น้องเลยนี่อันนี้เดี๋ยวมันก็จะเอื้อบึงพื้นเนาะคอยกับพวกเคยมาจ้ากเสือแต่ว่าแต่ว่าเมร่าเคยมา ถ่ายเอาู้หรอไปทายเอาไฟับได้ีน้องมีที่ถอดซื้อน่าน่น่าันบมือลกๆรกัองไน้องไหนได้ร้ายเดวก็แบกินมื่อ่าดไย เลือกตัวเชื่ง nhau n u กเด e d มพรอมภาใดโอ้ถ้าฝนดึงเอาดึงเอา

แม่รดกวักลัน้อยินอเท่งเลด็กกระกองเนี่ยสีน้อพี่น้องนีสิลงไปลกกันเ้วยวันนี้พี่น้องหนามีแต่นาก็เลยนี่เสียวในยานโทรศัพมีพี่น้องขลุกใจนะนี่บนน้ำพื้นนพี่น้องนีน้อปลาพื้น ทางผลก็มีคนคนเอากันคนดึงกันยินแต่เสียงก็จะอันนี้ก็มีคนลกอยู่เนาะทางนี้ก็ได้อี่พี่น้องคนลกมาเมื่อยเมื่อยมื่อยอยู่เต็กอะคุม้มก็คือไปไปไปในตอนนี้ก็ลังเอื้อยก็ลัง

ซ้ำก <Tu S 1> ็ป <Hello> ีนได้มื่อนีกลัวมันคมเนาะบอด้ซส์ลงมือมากมื่อ้นนะบดไปซื้อเลยลืมผามาเนี่ยแสบเบิดนี่อันนี้คือโคกพื้น้ะพี่นนองประเทศไทยกันนะซิมี่คือกันบ้า สอมให้ปลาเพลือเบิดใจพี่น้อยชิซ้อมซ้อมมัดมัดเนาะแล้วก็สิคนไปใส่รถท้ายใหม่ด้วยคนไปใส่รถท้ายแล้วก็สิเมื่อพี่น้อย ซอมๆยกัตัดตายตัดัวออกกอนเลยก็จังเสียมนีอ่มฮักเลยอ่ะนี่มามาจังซีเลยกัเสียมาดท้ายเมื่อเมื่อตากแหงด้พี่เนาะเพื่อสิ่งใเป็นศาสตร์ก็เป็นงเพื่อสต่าเนเพื่อสิตำอีกตาอีกเ่ทะเนาพุนเป็นทะเลนานาเดดาิ หาไปสซโดทายแล้วเพราะว่าโดท้ายจอยเป็นพิ่เชิงไปพี่เ,เนาะหายลูงแล้วหาไปก่อนเดี๋ยวขวายกับเบื่อเอาไปอีกคนละมัดแย่พี่เนาะขวอยก็แย่เท่ากันนี่แย่ไปใส่รถท้ายโอ้โอ้โตกหน้าค่ะ สามคนสามคนเลยแสิายไปรายไปไนพ่น้องเอ้ยรน่าวน่าหาฮะ่เาเลยนั่งนางเมื in, ่อ <fia> <Make> <scholars> สามคนนะนี่นะเนหเเื่อยเมากบดสมนมาไหมเหนือยอเลยพี่น้อง เมื่อเนี้ยมาสำนึกเมื่อเนี้ยมาบลายมือสิบเอี่ยมราะว่าบวชจะใช้ทุกมือไปพี่น้องเอ้ยมือมันบาดก็เลยพากันมาไวก็เลยแหละบลายบันใดเนาะพี่น้องพี่น้องสหรับคลิปนี้ก็สิฟ้าพี่น้องไว้สำนีกถ้ามาไกลเื่มกดไหลก็สับสกายกดติดตามน้ำเนื้อพี่น้อง แดดมายิ่งเชียรตากแดดอยู no <S <s uh, ่ดอกพี่น้องเลยเบื่สิได้เป็นสารก็ไม่เป็นไงเนาะสวยพี่น้องสวยพืชสวยแล้วก็เอาไปตากแดดคืออยู่พุ่นเนาะพี่น้องช่วยแล้วก็ไปตากกันตากจนมันเหี่ยวจนมัน จนมันแหง้งคนเด็กแหง้งคักๆ่าคนเด็นกน้องพี่นอ้อง